ผมมีเรื่องเล่าหนึ่งที่แบบโคตรเศร้าอ่ะ
เรื่องเล่าเหรอ เรื่องเล่าอีกแล้วอ่ะ
แบบตอนแรกอ่ะ ผมนั่งใจเรียนแล้วเพราะว่าผมไปส่งงานใช่ไหมผมก็แบบครูก็แบบ
เบาเหล่าก็ได้
ไม่ไม่ถนัดเราเรา
บอนั่นเบาเหล่า
ก็แบบแล้วเขาก็แบบผมไปส่งงานผมก็มานั่งแล้วก็ ผมก็ขอครูไปเข้าห้องน้ำแล้วแบบผมก็แบบ เอ๊ะ อะไรมันแบบมีควันออกมาจากห้องน้ำอ่ะ
เอามีควันด้วย
ผมก็เลยไปเคาะดูมันก็ มันมันผมได้กลิ่นแบบเหมือนพอดอะ
เออ
มันผมก็แบบผมถามว่าแบบเฮ้ยใครวะสูบพอดอะไปบอกผู้จัดการเด้อแล้วแบบแล้วแบบตอนแรกผมแบบเอ๊ะทำไมมันแบบคุ้นๆนะแบบพอดมันแบบคุ้นๆอะผมก็เลยแบบหนีไปอะเพราะว่าแบบกลัวจะเป็นพวกรุ่นพี่อะไรเงี้ยนักเลงอะไรเงี้ย
เออ
ผมก็เลยวิ่งหนีไป แล้วก็ไปผมไม่ได้บอกใครหรอกเพราะว่า ผมเป็นคนที่แบบ ไม่กล้าบอกใครเลยอะไม่กล้าบอกครูไม่กล้าบอกอะไรเลย
อืม
นอกจากเพื่อนกล้าบอก
ปันปันก็มีนะ
แล้วตอนแรกผมบอกว่า แล้วตอนตอนนี้นั่นพอผมไปเข้าห้องน้ำอีก มันก็แบบ มีกลิ่นแบบสองมันแบบกลิ่นเขาแบบเยอะกว่าเดิมอะแล้วมันมีสองห้อง
มีควันไหม
มีดิสองห้องเลย
สองห้องเลยคราวนี้
ผมก็เลยไปเคาะทีละห้องแบบ
โอ้โห
เอ้ยใครวะใครวะอะไรเงี้ย
นี่
แล้วพอแบบ
คนดีของสังคม
แล้วเขาก็เปิดออกมาแบบ ผมก็แบบ พอเข้าไปดูแบบก็ไม่เห็นอะไรเพื่อนพอดวางอยู่แบบตรงส้วม
แบบนี้
เออ ไม่มีคนเหรอ
อ่าผมก็เลยหยิบขึ้นมาดู ผมก็ลองดมกลิ่นแบบกลิ่นปากมันเหมือนกลิ่นเหล้าเลยอะ
เอาเหรอ
อืมอันนี้เรื่องจริงมันแบบเหมือนกลิ่นเหล้าเลย
เอออ่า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 
ผมดมผมก็เลยเอาไปล้าง
บัดบัด
แล้วก็เอาแบบไปฟ้องผู้จัดการอะผมก็บอกให้เพื่อนไปฟ้องผู้จัดการ
อืม ครับ
แล้วนั่นอะพี่เขาก็แบบเอ๊ะทำไมแบบทำหน้างงผมก็เลยเหลือบตาไปดูพี่เขาหน้างงๆแบบ แบบทำแบบคลิปหักอะ
เหมือนเขาคิด
ตาเหลืองเนี้ยเนี่ยเลยอะ
เออ
แล้วเขาก็แบบวิ่งหนีไปเลยผมก็เอ๊ะทำไมเขาวิ่งหนีกันอะไร ผมก็เลยวิ่งตามที่เขาไป แล้วผมก็แบบไปนี่ไงเขาพูดว่า ชิปละพอดพอดกูหายไปแล้วอย่างเงี้ย แล้วผมก็แบบอ้าวก็อ่ะใช่คนนั้นหรือเปล่าที่ผมเจอมันถึงแล้ว
แล้วสุดท้ายแล้วไอไอพอดอยู่ใคร
อะไร แล้วก็อยู่กับมัน เพราะว่าแบบ มีหลายอันมากเลยนะว่าเจอสองอันสามอันอะ
เออ
มีสามอันเลย แล้วก็แบ่งกันไปอะ
เออ
ปะปันก็มีนะ
บาง
อ่ะ
บางอันก็แบบหักครึ่งอะแล้ว
อะไรปันปัน
เดี๋ยวฟัง
ก็สูบ
ฟังน้องบอสแป๊บนึง
อ่า
แล้วก็
ให้จบเลย
แล้วตอนนั้นมันเป็นแบบโคตรเสาฮะตัวเล่เหรอ
เอาจบก่อน จบแล้ว
เออเดี๋ยวแป๊บนึงเล่าเรื่องเล่าก่อนยังไม่จบ
อาจจะไม่จบอ่ะเอาเอาต่อต่อ
ปันปันก็มี
ตอนแรกอะเอ ผมก็ ผมก็ไปซื้อขนมกินปกติ แล้วพอผมแบบกลับบ้านมา ผมก็นึกถึงนั้นได้ผมก็พูดพอพรุ่งนี้ผมมา ผมก็แบบ ไปดูพี่คนนั้นอีก แล้วพี่คนนั้นเขาก็ไม่มา แล้วผมก็แบบเจอพอร์ตเต็มห้องน้ำเลย ทุกห้องเลยอะห้องละห้องละหนึ่งผมก็เอ๊ะ
เออ
ผมก็เลยเก็บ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 ทุกห้องเลย แล้วก็ไปฟ้องผู้จัดการเพื่อนกันบอกว่าเอามาแต่ไหนเธอเป็นคนสูบเหรอ แล้วอ่าแล้วแล้วแล้วผมก็ตอบไปว่าไม่ไม่ไม่ผมเจอห้องน้ำแล้วอ่านเข้ากับโบเสือแล้วก็แบบเข้าก็แบบเงินเงินไปเบิดเลยอ่ะ
อืม
เบิดเลยสักบาทเลย
นั่งด้วย
แล้วก็อดกินขนมอดกินยังไงอ่ะ
โทษแทนแบบ
แล้วตอนแรกอะ
อย่านะนั่งตรงนั้น
ผมก็แล้วเพื่อนน้องอะว่าเอ้ยมึงสูบพอดเหรอวะผมบอกว่าโบได้สูบไปเจอกันอยู่ห้องน้ำอ่ะ แล้วเพื่อนก็บอกว่าแน่ใจ อืมแล้วเพื่อนก็บอกว่าไหนพาไปดูหน่อยแต่แต่เขาเก็บบะเบิดแล้วก่อ
อืม
ส่วนเหลือคือไม่ค่อยฟังปัญหา
อืม
จบ
เลย
นั่นแหละ
จบ
อ่ะยังวะ
ยัง
จะรีบไปไหนอ่ะ
part สอง part
ตา
เรื่องนานจังวะ
ต่อ part สอง
เออน่ะอย่างนี้แหละ
ต่อ part ที่สองเถอะแยกออกมา
แล้วแบบตอนนั้นอ่ะเขาก็พาเพื่อนไปดูแล้วมัน แล้วมันก็มีอยู่เหมือนเดิม เป็นพอร์ตแบบเดิมแหละกินแบบเดิม
จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ผมก็แบบเอ๊ะ มันมาแต่ไหนอีกแล้วก็บอกว่า เออว่ะ แล้วน้ำเพื่อนก็แบบ เก็บแล้วก็ตอนที่ผมเผลออะผมนั่งเหมือนแบบ
ยุออกไปได้ละ
ผมแล้วแบบมันมีแบบ
ไป
เหมือนเพื่อนแอบเก็บไป ปกติห้องจะมี ห้องละสามไงแล้วผมก็ไปดูใช่ไหม
เดี๋ยวจะพูดแบบย่อ
แล้ว เพื่อนบอกเฮ้ยเพื่อนมันหายไปไหนอันนึงอะแล้วเพื่อนก็แบบทำหน้าลึกลักเลยอะแล้วอะเอ้าเพื่อนมึงเอาไปเหรอมันบอกว่าไม่ไม่ไม่ได้เอาไป แล้วมันก็เดินหนีผมไปเลย ผมก็แบบ ผมก็เลยแบบเอาไปแอบตามห้องน้ำอ่ะเดี๋ยวมาซื้อว่าจะเจออะไรแล้วก็แบบไปแอบห้องน้ำใช่ไหม
ๆพูดเบิร์ด เบิร์ดเจอเบิร์ดเบิร์ดตัวจริง
แล้วตอนแรก ผมก็
มีใครกินนี่ไหม
ตอนแรกผมก็เดินไปเดินมาแล้วแบบ เอ๊ะอะไรมันหล่นจากหัวผมก็เจ็บ
กินไหม บัน
มันปวดมากแล้ว ผมก็ก้มลงไปดู แล้วแบบมันเป็นพอดแล้วมันผมก็งงว่ามาแต่ไหนอ่ะ แล้ววันนั้นผมก็เครียดมากเลย
เฮ้ย
ที่แบบ มันหล่นมาใส่หัวผมตั้งหลายรอบ
ที่เบิร์ดเฮ้ยโยโย่
มามาเก็บ
อ่ะโอเค เอาไว้ต่อภาคสอง
ครับ